วันที่ 26 กรกฎาคม 64 ควันหลงจากการคว้าเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นซึ่งน้องเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจทำได้จากการแข่งขันเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงด้วยการเฉือนชนะอาเดรียนา เซเรโซ อิเกลเซียส ดาวรุ่งวัย 17 ปีจากสเปนในรอบชิงชนะเลิศ 11-10 โดยพลิกแซงคว้าชัยแบบหวุดหวิดในช่วง 7 วินาทีสุดท้ายล่าสุดบิ๊กเอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยที่มารอต้อนรับทีมเทควันโดไทยซึ่งเพิ่งเดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดที่จังหวัดภูเก็ตในวันนี้เผยถึงความคืบหน้าเรื่องการขอสัญชาติไทยให้กับโค้ชเช เชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ที่ประสบความสำเร็จนำจอมเตะจากแดนสยามคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ในกีฬาโอลิมปิกได้เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้โค้ชเชที่เข้ามารับงานเฮดโค้ชเทควันโดทีมชาติไทยเมื่อปี 2002 สามารถพานักกีฬาทำผลงานในโอลิมปิกเกมได้มา 2 เหรียญเงิน บุตรีเผือดผ่องปี 2008 เทวินหันปราบปี 2016 และ 3 เหรียญทองแดง เยาวภาบุรพลชัยปี 2004 ชนาทิพย์ซ้อนขำปี 2012 พาณิภัควงศ์พัฒนกิจปี 2016 นอกจากนี้โค้ชเชยังทำให้ทีมเทควันโดไทยจากที่ชาติไหนก็สามารถเอาชนะได้ง่ายๆจนก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ขึ้นมาติดท็อป 10 ของโลกโดยในเอเชียนเกมก็ทำได้ 5 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 12 เหรียญทองแดง ซีเกม 48 เหรียญทอง 23 เหรียญเงิน 28 เหรียญทองแดงอีกทั้งยังมียูธโอลิมปิก 3 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินและคว้าแชมป์โลกมาได้ถึง 5 แชมป์ตลอดจนยังมีรายการระดับนานาชาติที่โค้ชเชอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของจอมเตะไทยอีกมากมายบิ๊กเอกล่าวถึงสาเหตุที่โค้ชเชยังไม่ได้สัญชาติไทยก่อนไปโอลิมปิกเกม 2020 ที่ญี่ปุ่นว่าเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วโค้ชเชได้แสดงความต้องการที่จะขอสัญชาติไทยแต่หลังจากเดินเรื่องไปได้พักหนึ่งคุณย่าของเขาก็ป่วยหนักทำให้ต้องเดินทางไปกลับเกาหลีใต้บ่อยๆเพื่อไปดูแลท่านจึงชะลอเรื่องขอสัญชาติไทยไว้ก่อนเพราะการถือพาสปอร์ตเกาหลีใต้จะทำให้การเดินทางเข้าออกบ้านเกิดคล่องตัวกว่ากระทั่งเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาคุณย่าของโค้ชเชก็สิ้นใจทำให้เขาไม่มีภาระเรื่องทางบ้านแล้วและพร้อมที่จะเดินเรื่องขอสัญชาติไทยอีกครั้งซึ่งก็ต้องใช้เวลารวบรวมเอกสารมากมายตลอดจนต้องติดต่อกับสถานทูตทั้งไทยและเกาหลีใต้หลายครั้งกว่าจะได้เอกสารครบถ้วนเมื่อ 3 เดือนที่แล้วอย่างไรก็ตามตอนนั้นถือว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเตรียมความพร้อมก่อนไปแข่งขันโอลิมปิกเกม 2020 แล้วผมและโค้ชเชก็เห็นตรงกันว่าจะขอโฟกัสไปที่โอลิมปิกก่อนซึ่งตอนนี้เราก็ได้เหรียญทองกลับมาตามเป้าหมายแล้วหากกักตัวที่ภูเก็ตครบ 14 วันเมื่อไหร่ก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครเพื่อติดต่อกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยในการขอสัญชาติไทยทันทีจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของทางภาครัฐแล้วที่จะไปดำเนินการต่อนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยกล่าวสรุป